ผลจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อวาน วันนี้เรามาดูข่าว หนังสือพิมพ์วางแผงหน้าหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเห็นบรรยากาศ อย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้วว่าไอ้ความหวังว่าจะชนะด้วยมือของฝ่ายค้านนั้นอย่าไปหวัง อาจจะมีใครจะหวังก็ไม่เป็นไรครับ แต่ที่ผมบอกว่าอย่าไปหวังเพราะว่าหัวใจสำคัญก็คือวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว นี่ยังรออีกวันหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จคือทำให้การเปิดโปงข้อเท็จจริงต่างๆผมว่าใช้ได้ครับ ประชาชนตาสว่างกัน เรามาดูหัวข่าวที่เป็นผล จากการอภิปรายมานะครับ เอ่อ เดลินิว บิ๊กป้อมแหมขอโทษที่ อ่านตามหนังสือเบื้อกป้อม น็อตหลุด ปฏิวัติโยนระเบิดบิ๊กตู่ โยนระเบิดเบื้อกตู่คาสภา และภาพนะท่านท่านจะเห็นนะครับ พลเอกประวิตรกำลังอภิปรายขึ้นหน้าหนึ่งหมดทุกฉบับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ คือการรัฐประหารนี่ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำกันเล่นหัวเราะกันเล่นๆเป็นเรื่องโจ๊กๆคุณประยุทธ์แสดงตัวเฮฮาเมื่อ พลเอกประวิตรชี้บอกประยุทธ์คนเดียวเนี่ยที่ทำ ข่าวสด ประท้วงวุ่นแตะป้อม จุติร่อแร่ประชาธิปัตย์รับมีโหวตสวน อาการจุติหนักมากนะครับอันนี้ส่งสัญญาณจากข่าวเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ท่านทราบ มติชน มุก เบื้อกป้อมโยนตู่ทำปฏิวัติคนเดียว สันติสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับจุติอาการหนัก อันนี้มีผลจริงๆครับ ผมเช็คจากสายตรงใน ในสภาเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ข่าวอันนี้สิครับสำคัญ ไทยโพสต์ บางทีข่าวหนักๆอื่นๆเนี่ย มันไม่ มันอาจจะบอกผลว่ามีอาการหนักแต่ว่าแสบๆคันๆด้วยเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ท่านดูนะ เพื่อไทยทุบเตียงชัยวุฒิ แม่ชัยพจน์เก็บตรงนี้แหละครับ ให้ดูอีกทีเต็มเต็มฉบับเป็นอย่างนี้ครับ ทุบเตียงชัยวุฒิ ข้างล่าง บอกรายละเอียดเลยครับศพช่อง ลอยล้าวภายในพรรคเขย่าต้นกล้วยบีบรัฐมนตรีหนีบ๊วย วันนี้มีข่าว แน่นอนแล้วนะครับ มีการต่อรองกันว่อนสภาเลยครับ หัวละสองล้าน มือละสองล้านบาท กรุงเทพธุรกิจ ศึกในปชป จอโหวตคว่ำจุติ จุตินี่จะเจอหลายดอก เพราะว่าข่าวภายในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็มีข่าวกระเซ็นกระสายมาว่า สมัยหน้า จะกระโดดไปอยู่กับประยุทธ์เต็มตัวครับพรรครวม รวมไทยสร้างชาติกับพีรพันธ์เสรีรัตน์วิภาค คือจะไปรวมอยู่ทางนู้นแล้วก็จะคาดฝันหวานว่าจะได้กินตำแหน่งรัฐมนตรีอีก ดังนั้นอาจจะมีการล้างแค้นด้วยไหนจะหอบสตังค์ จากการเป็นรัฐมนตรีไปแล้ว และก็ไม่ได้ดูแลพรรคไม่ได้ช่วยเหลือพรรคพวกมีโอกาสถูกสวน ดังนั้นถ้าเราดู จากหัวข่าวทั้งหมด แล้วก็อาการของคุณประยุทธ์นะครับ คือคุณประยุทธ์หลังจากที่คุณประวิตรชี้บอก ไอเนี่ยคนเดียวที่ทำรัฐประหาร ประยุทธ์ยิ้มล่าเชียวครับ ภาพนี้เป็นข่าวจาก ข่าวสดที่โค้ดเอามาอีกทีหนึ่ง ระหว่างที่ พลเอกประวิตรพูด เรื่องการรัฐประหารชี้ไปที่ประยุทธ์ประยุทธ์ยิ้มล่าล่าล่าเริง เมื่อเป็นอย่างนี้ การที่ พรรคสสปัดเศษทั้งหลายที่ผมเรียก สัมภเวสีเนี่ย มีข่าวที่จะกระซวก หากล้วยหากล้วยกันเป็นสวนครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า หนึ่งหนึ่งมือหนึ่งกิโลนี่ไม่พอ ก็จะเอา มือละสองล้าน เมื่อสภาพการคุณประยุทธ์ เอ่อเลิงร่ากับการรัฐประหารทำให้บ้านเมืองเสียหายขนาดนี้ประชาชนทุกข์ยาก ความเสียหายของประเทศชาติจากการรัฐประหาร ที่คุณประยุทธ์ทำมาเนี่ย วันนี้มันจมดิ่ง ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของแก จะเรียกเวรกรรมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ละแต่ว่า วันนี้บาปกรรมกำลังไล่ก็คือมีการต่อรองโดยเฉพาะเจ้าป๊อก ไอ้สามปอเนี่ยมันร่วมกันครับ คุณประวิตรก็ดิ้นหนีตาย เพราะว่า ก็ในเมื่อ เอ่อปรับครม.กันสองสามรอบตั้งแต่ปลายคสช.แล้ว ก็อ้างว่าวังไม่เอาฉันวังไม่เอาพี่นะพี่ก็เลยไม่ไม่ได้ดูแลอะไรสักอย่าง นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบ ดังนั้น วันนี้ประยุทธ์เอ่อประวิตรก็รู้สึกกูก็โยนให้มึงนี่แหละ ประยุทธ์ก็ทำท่าเลิงล่า เมื่อเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปสงสารมันนะครับ ผมว่า ก็ดีแล้วครับ นะครับ ก็ จะเรียกว่าอะไรเจออะไรดีล่ะครับ คุณประคุณประยุทธ์ก็สร้างรัฐธรรมนูญเพื่อจะสร้างสสปัดเศษขึ้นมา แล้ววันนี้ยัง อาจหาญถึง กล้าถึงขนาดรู้ทั้งรู้ว่าบ้านเมืองมันเสียหายจากระบบอย่างนี้แต่แน่นอนคุณประยุทธ์ไม่ต้องการให้ระบบ รัฐสภาเข้มแข็งอยู่แล้วนี่คือความประสงค์ของวัง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่ การต่อรองเรื่องผลประโยชน์ในการโหวต อาการหนักมากสามคน หนึ่ง พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทย สองสันติพร้อมพัก สาม เจ้าชัยวุฒิครับ เจ้าชัยวุฒิเรื่องจริยธรรม แล้วก็แสบๆคันๆเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ทราบ ปรากฏว่าจากอาการของคุณประยุทธ์ที่ทำเช่นนี้ ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กัน หลายฝ่ายโดยเฉพาะนอกสภา เอ่ออาจารย์ประจักษ์นะครับ อาจารย์ประจักษ์ หลายคนครับเห็นความมีความคิดเห็นเรื่องนี้บอกว่าการที่นายพลระดับหัวหน้ารัฐประหาร พยายามปฏิเสธกลางสภาว่าตัวเองไม่ได้ร่วมทำรัฐประหารอย่างน้อยก็สะท้อนว่าการรัฐประหารกลายเป็นสิ่งน่ารังเกียจไม่ต่างจากการชัตดาวน์กรุงเทพ ล้มเลือกตั้ง ที่คนเคยเข้าร่วมพากันออกมาปฏิเสธแทนที่จะภูมิใจ สังคมขยับไปอีกขั้นทางการเมืองวัฒนธรรมอันนี้อาจารย์ประจักษ์มองในมุมดีไปหน่อย นะครับ มองว่าเออเออไอ้นายพลพวกนี้ รู้ว่าผิดแล้ว แต่ว่าคุณ เอ่อ ณัฐวุฒิไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นครับ ณัฐวุฒิบอก วิจารณ์หนัก ซัดตู่ยกมือยิ้มร่าเป็นคนทำรัฐประหารลั่นไม่ตลกชีวิตชีวิตคนพังเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีข่าวที่ไม่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เพราะลงไม่ได้ บอกว่าที่ประยุทธ์มันยิ้มล่าเนี่ย ก็เพราะว่า มันภาคภูมิใจกับการทำรัฐประหาร เพราะว่า คนในวังคนสำคัญสุภาพสตรี สั่ง นะครับ สั่ง ตรงมาที่ประยุทธ์ เพราะว่าเมียของแกเนี่ยไปอยู่ในวัง แล้วก็มีการพูดจากันเรื่องนี้มากจนกระทั่งภรรยาก็มาแจ้งข่าวสามี ดังนั้น สายตรง จากวังที่ส่งข่าวเข้ามาเนี่ย ทำให้นายประยุทธ์เกิดความภาคภูมิใจ เมื่อเป็นอย่างนั้น การที่ บ้านเมืองมันเสียหายถึงขนาดนี้แล้ว เกิด พรรคสสปัดเศษ แล้วประยุทธ์ก็ยังไม่สำนึกในความผิด ว่าที่คุณมาสร้างรัฐธรรมนูญอย่างนี้แม้จะมีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยังจะเอาห้าร้อยหารอีก ก็เลยเกิดข่าวครับ ข่าวที่หนึ่ง ก็คือข่าวเจอสัมภเวสี กำลังวิ่งต่อรอง ขอกล้วยกันจ้าละวัน นะครับ ดังนั้นวันนี้ คุณพิเชษแม้จะออกมาปฏิเสธนะครับ พิเชษฐ์สถิรชวาลบอกว่า จะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง ก็บอกคุณพิเชษนะครับ ไม่มีใครเข้าไปหวังอะไรกับกับพวกท่านหรอก พิเชษฐ์หึ่มรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ยังอยู่บนเขียง ยันเที่ยวนี้มีเซอร์ไพรส์ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง ก็แล้วแต่คุณพิเชษฐ์นะครับในฐานะเสียงสิบหกเสียง ที่บอกกับสังคมว่าไป ไปทางไหนจะไปพร้อมกัน ดังนั้นถ้า จะมีการจ่ายหัวละสองล้านก็ต้องเอาสิบหกคูณ ถ้ามีการ โหวตผ่าน แน่นอนครับยังมีเวลาต่อรองกันอีกวันหนึ่งเนี่ย วันนี้ อนุพงษ์ เจอเข้าไปแล้วสันติก็เจอไปแล้ว นะครับส่วนไอ้เจ้าสุชาติ ที่แถลงข่าวไปแล้วสามคนสุชาติประยุทธ์ประวิตรอันนี้จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดที่จะต้องต่อรองกันขณะนี้ นั่นก็คือ ถ้ามีการโหวตผ่านให้ก็แสดงว่าเรียบร้อย ไม่มีใครเขาเชื่อถือ เอ่อน้ำมนต์คุณพิเชษฐ์แล้ว นะครับ ดังนั้นผมว่าวันนี้ ก็เป็นโอกาสทองของท่านแล้วครับ ไอ้ไอ้เราจะไปว่า พวกพรรคปัดเศษก็ไม่ได้ ก็ในเมื่อคุณประยุทธ์แกทำรัฐประหารแล้วก็ยังยิ้มล่าถูกคุณประวิตรชี้หน้ายังยิ้มล่าอยู่อย่างเงี้ย มันจะไป ขนมผสมน้ำยา จะจะไปว่ามันก็ไม่ได้ก็ต้องสมสมน้ำหน้าเท่านั้นแหละครับ แล้ววันนี้เป็นโอกาสทองแล้ว เพราะว่าโอกข้างหน้านี่ไม่รู้จะได้จะได้กลับมาหรือเปล่า จะบอกว่าห้าร้อยหารจะได้กลับมาอีกก็ไม่แน่ครับ ก็ไม่แน่ และวันนี้ก็มีข่าวว่า ข่าวจากใน สภานะครับจากสายข่าวจากกกตรายงานสสในสภาสายข่าวเรารายงานมาว่า เมื่อวันศุกร์ที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา มีคนระดับบน บิ๊กบิ๊กของกกตห้าคนครับ ศาลรัฐธรรมนูญเชิญไปพบ เพื่อที่จะ หารือว่าไอ้ห้าร้อยหารเนี่ย จะไปยังไง จากข่าวภายในศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ปวดกระบาลว่าจะหาทางอุ้มประยุทธ์ยังไง ตามที่ประยุทธ์สั่งการลงไปให้ พลิกมติกลับเป็นห้าร้อยหารเพราะศาลเขาบอกว่าวันนี้มันใช้ห้าร้อยไม่ได้แล้ว เพราะว่ารัฐธรรมนูญแก้แล้วเป็นบัตรสองใบ ดังนั้นสสพึงประเมินแบบเดิมทำไม่ได้แล้ว ก็กำลังหาทางออกกัน ดังนั้น บทบาทที่ เอ่อ เอ่อสสปัดเศษ ที่จะแสดงบทบาทในการโหวต ครั้งนี้เนี่ย ที่มีข่าวว่าเรียกรับเงินต่างๆกัน แล้วก็น่าเชื่อว่าเป็นจริงเนี่ย กำลังจะทำให้ ศาลรัฐธรรมนูญก็ปวดกระบาล ถ้าจะอุ้มต่อไปก็จะเจอสัมภเวสีอย่างนี้เข้ามาในสภาอีก แล้วก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์เสียหาย แต่แน่นอนครับ ถ้า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่มี ความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองก็ปล่อยมันเสียหายไป นะครับ เพราะว่าวังเขาไม่ต้องการความมั่นคงของความศรัทธาในระบบสภาของประชาชนอยู่แล้ว นะครับนี่ก็เป็นข่าวเรื่อง ข่าวจากกกต.นะครับ เรามาดูข่าว อีกสักข่าวเป็นยังไงครับ เรื่องราวของรัฐมนตรี ชัยวุฒิรัฐมนตรี ดี อี เอส กับภรรยาเรื่องเตียงหัก ภาพนี้เป็นภาพ ภรรยานะครับ ที่ของเจ้าชัยวุฒิ คือนางสาวการกนิษฐ์ที่ผมเรียนกับท่านให้ทราบ ปรากฏว่าข่าวภายใน เร่งส่งข่าวมาด่วน นะครับ เร่งเร่งส่งข่าวมาด่วนสส ชนกที่เป็นคนอภิปรายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับภรรยา ของคุณ ชัยวุฒินะครับ ดังนั้นข้อมูลต่างๆที่เขาได้มานี่เป็นความเหลืออดของภรรยาแล้ว รูปนี้คือรูปกิ๊ก ที่ถ่ายคู่กัน นะครับ แล้วก็ บอกให้ทราบด้วยว่า เป็นนักข่าว ที่เข้าไปทำงานช่วยงานกัน กับเจ้าชัยวุฒิ และก็ตกเป็นข่าวอื้อฉาวในสภา แต่ว่า เขาขอ ว่าให้พลางหน้า นะครับ เราก็ถือว่าเอาพลางก็พลางครับไม่เปิด นะครับ เพราะว่ายังรักษามารยาทตามข้อตกลง สุนัยก็มีข้อตกลงนะครับเมื่อเขาขอมาเช่นนี้ นี่คือรูป กิ๊กของเจ้าชัยวุฒิ ดังนั้นเรื่องราวของ ไอ้เจ้ารัฐมนตรีชัยวุฒิซึ่ง ก็เป็นที่ เป็นที่เป้าหมายที่จะ เล็งเป้าของกลุ่มคุณธรรมนัสอยู่แล้ว ก็ลองดูนะครับผลการโหวตออกมาจะเป็นยังไง เก็บรายละเอียดนิดนึงครับ เอาเรื่องความสะใจ วันนี้ข่าว ข่าววันนี้เป็นเรื่องสะใจ ที่ รัฐมนตรี บางคน ถูกกระซวก นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้วก็สะใจดี การอภิปรายของคุณมณพรสสจาก อีสานนะครับ จากนครพนม อภิปรายเรื่องยาเสพติดถูกประท้วงอย่างหนักเพราะอภิปรายพลเอกประวิตร ไอ้เจ้าคนที่ เห็นแล้วสะใจคือ คารมครับ แม่เราผมก็อยู่นอกสภาเจ้าคารมก็ประท้วงคนนั้นก็ประท้วงคนนี้ก็ประท้วง ปรากฏว่าเจอยัดกล้วยเข้าไป หน้าหงายเลยไม่กล้าประท้วงเลยคราวนี้ ว่ากันจริงๆแล้ว อยากจะบอกก็บอกไม่ได้นะครับอยู่ห่างกันเหลือเกินสสมณพร ถ้าประท้วงอย่างนี้ต้องถามประธานบอกถามประธานก่อนว่าคุณคารมพลพรกลางนี้ เอ่อกรุณาบอกสังกัดพรรคด้วยสิคะท่านเห็นไหมครับในสภานี่เวลาต้องบอกว่าผมชื่อนี้พรรคนี้ ไอ้นี่ไม่รู้พรรคไหนเป็นพรรคงูเห่าครับ เลยเจอกล้วยยัดเข้าไปก็เป็นภาพสะใจนะครับเก็บภาพสะใจมาให้ท่านดู เอ่อ เหตุการณ์กรณี ที่เกิดขึ้น ข่าวสะใจอีกอันหนึ่งครับสสสมคิดอภิปราย เช้านี้เองนะครับ ไทยมติชนเอามาลงทันทีเลยครับ เป็นข่าวทันทีเลยเหมือนกันอภิปรายเรื่อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มติชนเอารูปไอ้เจ้าโบ้ มาประกบคู่กับสสสมคิดจากอุบลเลยบอกว่าถึงบางอ้อ ทำไมไอ้เจ้าแลมโบ้ปกป้อง เบื้อกตู่ตลอดชีวิตไอ้สุดชีวิต เพราะว่า เขายกรูปไปทำเลย ลูกของไอ้โบ้ ประยุทธ์ฝากเข้าตำรวจให้เลยครับ นี่นี่คือความเลวร้ายของระบบ นะครับที่ คุณประยุทธ์สร้างขึ้นมา แล้ววันนี้ยังมาหน้าละลื่น ในสภา เมื่อถูกชี้บอกว่าเป็นคน ทำการรัฐประหารอยู่คนเดียว เราไม่เรียกปฏิวัตินะครับอันนี้เขาเรียกว่ารัฐประหาร เอาละครับก่อนจะจากกันวันนี้ ไม่อีกคนหนึ่งที่จะให้ท่านดูรูปความระรื่น คนไทยเหมือนกันครับ เป็นคนไทยเหมือนกัน เดินบนถนนเหมือนกันแต่คนละบรรยากาศคนละอารมณ์ ท่านดูเองก็แล้วกันนะครับ ฟ้า ฟ้ากับดิน สวรรค์กับนรก อยู่คู่กันในประเทศไทย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด ผมเก็บรายละเอียดวันนี้ในเรื่องของสภามาให้ท่านเต็มที่ แล้วก็พบกันอีกทีวันเสาร์ครับอาจจะต้อง เก็บ เอ่อไม่ใช่ควันหลงแล้วครับ ยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่าวันเสาร์จะสรุปกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้กราบขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งปิด เครื่องครับ ดู สวรรค์กับนรกคู่กันในประเทศไทยหน่อยครับสวัสดีครับ